หน่วย บ้านอุ่นรัก เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมเอ่ย และในวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่อง
ความสำคัญและส่วนประกอบของบ้านค่ะ
เด็กๆเห็นภาพอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ที่เด็กๆเห็นก็คือภาพบ้านนั่นเอง แล้วเด็กๆอยากรู้กันไหมคะว่าบ้านของเราเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ค่ะ บ้านก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของเด็กๆและสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ เป็นที่ที่ให้ความรักและความอบอุ่นทำให้เรารู้สึกปลอดภัยจากสิ่งต่างๆนะคะ และยังเป็นสถานที่ที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันของคนในครอบครัวนั่นเอง และส่วนประกอบต่างๆที่เราใช้ในการสร้างบ้านนะคะ 1. เสา เสาเป็นส่วนประกอบแรกที่เราใช้ในการสร้างบ้านนะคะ เพื่อใช้รับน้ำหนักของบ้านนะคะ 2. หลังคา หลังคาเป็นส่วนประกอบที่อยู่ด้านบนสุดของบ้านค่ะ เพื่อใช้ในการกันแดดกันฝนนั่นเอง 3. นะคะ ผนัง ผนังบ้านนะคะ ใช้เพื่อกั้นขอบเขตหรือแบ่งสัดส่วนภายในบ้านนั่นเองค่ะ 4. หน้าต่าง หน้าต่างนะคะ จะเป็นช่องที่อยู่ติดกับผนังของบ้าน ใช้ในการรับแสงสว่าง และเพื่อใช้ถ่ายเทอากาศภายในบ้านค่ะ 5. ประตูนะคะ ประตูจะเป็นช่องในการใช้เข้าออกนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปรู้จักประเภทของบ้านและวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านกันนะคะ ประเภทของบ้านนะคะ จะแบ่งตามวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านค่ะ โดยจะแบ่งได้ดังนี้นะคะ บ้านไม้เป็นการนำไม้ชนิดต่างๆนะคะ มาใช้ในการสร้างบ้านค่ะ บ้านปูน เป็นการนำปูน น้ำ ทราย มาผสมกันในการสร้างบ้านค่ะ บ้านอิฐเป็นการนำอิฐสีแดงก้อนเล็ก มาวางเรียงต่อกันในการสร้างบ้านค่ะ บ้านไม้ไผ่นะคะ เป็นการนำต้นไผ่มาใช้ในการสร้างบ้านนั่นเอง บ้านดิน เป็นการนำดินเหนียวมาผสมกับแกลบหรือเศษหญ้านะคะ มาผสมรวมกันและปั้นเป็นบล็อกค่ะ ตากแดดไว้จนแห้งจึงนำมาใช้ในการสร้างบ้านนะคะเด็กๆ และอย่างสุดท้ายนะคะ บ้านฟาง บ้านฟางนะคะ เป็นการนำฟางมาอัดเป็นก้อนจนแน่นนะคะ จึงสามารถนำมาใช้ในการสร้างบ้านค่ะ แม้ว่าบ้านของเรานะคะจะตั้งมาจากวัสดุต่างๆ แต่ก็ต้องมีความแข็งแรงและก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะเด็กๆ มาต่อกันเลยนะคะ เราไปดูห้องต่างๆภายในบ้านกันค่ะ จากที่เด็กๆได้เห็นรูปนะคะ มีห้องต่างๆหลายห้องเลยใช่ไหมคะ เราไปดูห้องแรกกันเลย ห้องนอน ใช้ในการนอนหลับในเวลากลางคืน หรือใช้พักผ่อนในเวลากลางวันค่ะ ห้องน้ำ ใช้ในการอาบน้ำ ชำระร่างกาย และทำธุระส่วนตัวต่างๆค่ะ ห้องนั่งเล่น ใช้ในการนั่งเล่น พักผ่อน ดูทีวี ใช้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน และยังใช้ในการรับแขกด้วยนะคะ ห้องครัว ใช้ในการประกอบอาหาร ให้คุณแม่ทำอาหารอร่อยๆนั่นเอง และเมื่อเรามีบ้านนะคะ มีห้องต่างๆ
สิ่งสำคัญเลยนะคะที่เราต้องทำคือการดูแลรักษาความสะอาดของบ้านนั่นเอง โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดนะคะ คุณครูเตยจะยกตัวอย่าง
เช่น ไม้กวาด ที่ตักขยะ ไม้ถูพื้น ไม้ปัดขนไก่ ผ้าสำหรับเช็ด ไม้กวาดหยากไย่ ฟองน้ำ แปรงขัด แปรงขัดห้องน้ำ ถังน้ำ ถังขยะ เครื่องดูดฝุ่น และน้ำยาทำความสะอาดนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลและทำความสะอาดบ้านกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆทำกันได้แสดงว่าเด็กๆจะเก่งเยี่ยมๆนั่นเองค่ะ การบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆทำในหนังสือเล่ม บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ ในหน้าที่ 5 6 7 และ 8 คัดลายมือวิชาภาษาไทย อัดคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงของเด็กๆ และให้เด็กๆถ่ายรูปตนเองคู่กับบ้านที่เด็กๆพักด้วยนะคะ
เรามาดูตัวอย่างการพับบ้านกันนะคะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆต้องมีเลยก็คือกระดาษและดินสอนะคะ หรือเด็กๆจะใช้สีก็ได้ค่ะ
การบ้านในสมุดภาษาไทยนะคะ เล่มนี้เลย ให้เด็กๆคัดไทยตัวกอไก่ ถอถุง พอสำเภา งองู จอจาน วอแหวน และเรียนรู้สระอะ ให้เด็กๆคัดคำ กะ ทะ จะ
วะ
และคำว่า มะระ นะคะ กะปิ ปะทะ โดยให้ผู้ปกครองเขียนพยัญชนะต้นแบบและจุดในช่องด้วยปากกาสีแดงให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้เขียนตามได้อย่างถูกต้องค่ะ ครูเตยได้ขึ้นภาพตัวอย่างแบบการเขียน ผู้ปกครองสามารถดูได้เลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อตามตัวอย่างได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมเขียนเป็นชื่อของตนเองด้วยนะคะ และย้ำนะคะ ให้เด็กๆคัดลายมือเขียนตัวเต็มช่อง และช่องละ1ตัวนะคะ และอัดคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงสระอะคำว่า กะ ทะ จะ
วะ
และคำว่า มะระ นะคะ กะปิ ปะทะ กันด้วยนะคะเด็กๆ การบ้านทั้ง4ชิ้นนะคะ ให้เด็กๆส่งในอัลบั้มไลน์กลุ่มของตนเองเลยนะคะ สำหรับหน่วยบ้านอุ่นรักก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย